ไม่ได้นะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะเข้ามาหลังร้านแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หลบไป นี่เธอ เห็นแหวนที่อยู่ในเค้กก้อนนี้ไหม ได้ยินไหมที่ฉันถามอ่ะ นี่เธอหูหนวกหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฉันถามว่าเห็นไหม ไม่งั้นเหรอ บ้าเอ้ย แล้วมันหายไปไหนวะ
อาร์ตคุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละคุณมันโกหกคุณมันหลอกลวงคุณไม่อยากแต่งงานกับฉันใช่ไหม เพื่อนฉันบอกให้คุณเนี่ยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานฉันวันนี้ต้องวันนี้แต่คุณก็ไม่ทำ
กี้ คือคุณฟังผมก่อนนะครับคือว่า
หยุด คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วพอกันที
กี้
คุณคะ
คุณต้องการอะไรอีกอะ
คุณกำลังหาแหวนวงนี้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่มันแหวนฉันนี่ ฉันคิดไว้แล้วว่ามันต้องอยู่ในเค้กก้อนนั้นน่ะ นี่ เธอไปกับฉัน
ไปไหนคะ
ไปเป็นพยานกับแฟนฉัน ว่าในเค้กก้อนนั้นน่ะมีแหวนที่ฉันจะขอเขาแต่งงานจริงๆ
แต่ว่าฉันต้องทำงานนะคะ
ทำงาน ล้างจานกระจอกกระจอกน่ะเหรอ เอางี้เธอไปกับฉัน ฉันจะให้ค่าแรงเธอ3 เท่า
โทษนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ
หมายความว่าไงครับเข้าไม่ได้ นี่ แกไม่รู้จักฉันเหรอ ฉันเป็นสมาชิก VIP ของร้านนี้นะเว้ย
ผมไม่ได้หมายถึงคุณครับ แต่ผมหมายถึง เธอ
ไม่เป็นไรครับ เธอมากับฉัน
โอเคครับ
นี่ กี้ เธอนอกใจผมเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ให้ตายเถอะ กี้ ฉันจะแก้แค้นเธอ กับสิ่งที่เธอทำกับฉันแน่
คุณฉันว่าฉันกลับไปทำงานต่อดีกว่านะ
โทษนะครับ ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
ฉันขอไวน์เธอล่ะ
อะไรนะคะ
เนี่ย เธอฟังฉันนะ เธอช่วยมาแสดงเป็นแฟนใหม่ให้ฉันหน่อยสิ ได้ไหม
เออคือว่า
เอานา เธอมันก็แค่ เด็กล้างจานน่ะ เอาเป็นว่าถ้าเธอยอมช่วยฉันเนี่ย ฉันจะให้แหวนวงนี้กับเธอเป็นสิ่งตอบแทน มันคงมากพอที่เด็กล้างจานอย่างเธอเนี่ยจะยอมทำงานให้ฉันนะ นี่คุณครับ ไม่ทราบว่าร้านเสื้อผ้าหรูๆแพงๆที่อยู่ใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่ไหน
เอ่อ
เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้ ให้เด็กล้างจานคนเนี้ย สวยขึ้นเป็น10 เท่า เข้าใจไหม
ได้ครับ
มูลค่าของแหวนวงนั้น ถ้าเทียบกับเงินมันก็มากโขอยู่ ถามว่าฉันอยากได้ไหม ฉันก็อยากได้ แต่การที่คุณมาดูถูกฉันว่าเป็นแค่เด็กล้างจาน ฉันรับไม่ได้ เด็กล้างจานอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเด็กล้างจานคนนี้นี่แหละ จะสั่งสอนคุณเอง
ชุดคุณ
เป็นชุดที่แพงที่สุดของทางร้าน คงพอใจคุณแล้วใช่ไหม อย่าเข้ามานะคะ
เออ ผมก็แค่อยากจะมาดูชุดคุณใกล้ๆอ่ะ ขอโทษนะ ว่าแต่ คุณชื่ออะไร
น้ำว้าค่ะ
อ๋อ น้ำว้าเหรอ เชิญนะครับคุณน้ำว้า
ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากนั่ง
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เจ้าสาวคุณจะต้องอิจฉาแน่ มันเป็นงานของฉันไม่ใช่เหรอ
ทำไมเด็กล้างจานแบบคุณน่ะถึงได้เต้นเก่งขนาดนี้เนี่ย
แล้วคุณคิดว่า ฉันเป็นเด็กล้างจานตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะ คุณรู้ไหม ว่าฉันน่ะต้องเรียนหนักขนาดไหน แล้วคุณรู้ไหม ว่านักเต้นเนี่ยคืออาชีพในฝันของฉัน แต่ว่าเป็นเพราะว่าฉันไม่มีเงิน ที่จะออกจากจังหวัดเล็กๆเนี่ย ฉันเลยต้องการมาเป็นแม่บ้าน เป็นพี่เลี้ยงเด็ก แล้วก็เป็นเด็กล้างจาน แต่คุณอย่าคิดนะว่าเงินของคุณเนี่ยจะซื้อฉันได้ จบงานเนี้ย คุณก็เอาแหวนของคุณคืนไป ฉันไม่ต้องการเงินจากคนที่ดูถูกฉันเหมือนคุณ
น้ำวะ ผมขอโทษ
คุณจะขอโทษฉันทำไม คุณดูถูกฉันตั้งแต่เจอกันเนี่ย ฉันไม่ยกโทษให้คุณง่ายๆหรอก
น้ำวะ ผมขอโทษ ผมมันงี่เง่าเองอะ
ฉันไม่ต้องการคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น หมุนสิ จบงานละ เอาแหวนคุณคืนไป
น้ำวะ น้ำวะ เดี๋ยวสิน้ำวะ
โห นี่มันแหวนจริงๆด้วยอะอาร์ตคะ คุณจะแต่งงานกับฉันจริงๆเหรอคะ
ไม่กี้คุณนอกใจผม ผมจะไม่มีทางแต่งงานคุณอีกต่อไป
อาร์ต ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ
ก็มันเรื่องจริงนี่ ผมเห็นด้วยตาทั้งสองข้างของผมอะว่าคุณกอดจูบกับคนอื่นอยู่อะ
แล้วที่คุณน่ะ คุณก็มาเต้นรำกับผู้หญิงในร้านอาหารน่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับฉันหรอก แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ฉันไม่ถือโทษโกรธคุณ ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไปกันเถอะค่ะ
วันนี้คุณสวยมากเลยนะ แต่ผมว่ายังไงคุณก็ต้องตื่นได้แล้วล่ะ เพราะว่านี่คือโลกแห่งความจริงอะไม่ใช่นิทาน ที่จู่ๆจะมีคนรวยมาขอคุณแต่งงานแบบนี้ กลับไปทำงานได้แล้วล่ะน้ำว้า
ได้ค่ะผู้จัดการ
เออนี่น้ำว้า พอคุณแต่งตัวแบบนี้ก็ ดูดีเหมือนกันนะ เอางี้ไหม คุณสนใจที่จะอัปเกรดตัวเองเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ไหมล่ะ
อะไรนะคะ เด็กเสิร์ฟเหรอคะ
ใช่ จากแค่เด็กล้างจานธรรมดาธรรมดามาเป็นเด็กเสิร์ฟที่เนี่ย ผมเสียดายความสวยของคุณอะ อ๋อเธอมานี่สิ เอาอาหารมาให้ฉัน ส่วนเธออะไปดูแลลูกค้าตรงนั้นเถอะ
ค่ะ
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
คุณช่วยตอบผมหน่อย ว่าเค้กก้อนนี้ที่ผมกำลังจะกินเนี่ย คือเค้กอะไร
เออ เดี๋ยวฉันให้เด็กเสิร์ฟคนอื่นมาตอบนะคะ ฉันไม่รู้อะค่ะ
ไม่ต้องครับ ผมถามคุณน่ะ คุณต้องตอบสิ ว่าเค้กก้อนนี้คือเค้กอะไร
ก็ คงเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดของทางร้านมั้งคะ
จริงเหรอ ถ้างั้น คุณช่วยลองชิมหน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ ไม่อะ
ช่วยลองชิมหน่อยเถอะนะ แล้วคุณช่วยบอกผมทีครับ ว่าเค้กก้อนนี้ มีส่วนผสมอะไรบ้าง
เอ่ม มีช็อกโกแลต มีถั่ว แล้วก็
ผมมันโง่ที่สุดเลยอะ ที่ไปดูถูกคุณ คุณรู้ไหม ว่าผมอะ ไปลงทุนเรียนเต้นตั้ง3 เดือนน่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อจะมาขอโทษคุณและขอโอกาสคุณอีกครั้งไงครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วนะ ว่าค่าของคุณน่ะ ไม่ได้อยู่ที่อาชีพหรือว่าเงินทอง และที่สำคัญที่สุดอะ คุณรู้ไหมว่าผมรู้สึกว่า คุณน่าจะมีค่ากับผมมากเลยนะครับ สรุปว่า คุณจะให้โอกาสผมอีกครั้งไหม
ได้ค่ะ
คุณขอฉันดูรองเท้าคู่นี้หน่อยนะจ๊ะ
โอ้ยป้าที่ป้าจะดูไปทำไม ดูไปป้าก็ไม่มีปัญญาซื้อ ป้ารู้ไหมคู่นี้มันราคาเท่าไหร่ มันแพงนะ และอีกอย่างเนี่ย ป้าไม่ดูสภาพตัวเองเลยฮะ เป็นง่อยแบบเนี้ยจะใส่รองเท้าไปโชว์ใครเขาได้ ไม่ต้องใส่หรอก อยู่ง่อยๆแบบนี้แหละ
ถึงฉันจะพิการฉันก็มีเงินแพงแค่ไหนฉันก็มีจ่าย
นี่ป้า ป้าต้องหยุดมโนได้แล้วนะป้า ฮะ สภาพอย่างป้านี่นะ บอกว่าป้ามีตังค์อ่ะ โอ้โห ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย แล้วนี่ทำการทำงานอะไร คงไม่พ้นขายลอตเตอรี่สิท่า ไปขายที่อื่นไปรำคาญเกะกะ
คุณเบคะ เดี๋ยวฉันดูแลลูกค้าท่านนี้ให้ดีไหมคะ
ไม่ต้อง อยู่เฉยๆดีกว่า เดี๋ยวลูกค้ากระเป๋าหนักเนี่ยเขาก็มากันแล้ว ปล่อยเย็บป้าเนี่ยมันเพ้อเจ้อไปคนเดียวเหอะ
นี่นายเป็นพนักงานภาษาอะไรทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้จะให้ฉันถ่ายคลิปไปประจานไหมหรือเอาให้นายตกงานไปเลย หรือว่าเอาให้ร้านนี้โดนปิดไปเลยดีไหม
แหมคุณป้าครับ ใจเย็นก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พนักงานคนนี้ไปดูแลป้าเองกันแล้วกันนะครับ มานี่สิ นี่ เธอไม่ต้องไปคุยกับยายแก่ให้มันนานมากนะหรอก
ทำไมล่ะคะ
เอ้า นี่เธอไม่เห็นเหรอว่าไอ้แก่นั้นมันไม่มีเงินฮะ แล้วดูสภาพมันสิไม่มีปัญญาซื้อรองเท้าแพงๆใช้หรอกแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เธอควรทำเนี่ยนะก็คือไล่มันออกไปจากร้านให้เร็วที่สุดเข้าใจไหมไปได้แล้วแล้วก็อย่าลืมทำตามที่ฉันสั่งล่ะไป
สวัสดีค่ะ คุณป้าอยากดูคู่ไหนคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้
คู่นั้นน่ะ หนูลองหยิบลงมาให้ฉันดูหน่อยสิ คู่นี้แหละ เธอรู้ไหม ฉันอยากได้รองเท้าแบบนี้มานานแล้ว สมัยฉันยังสาวๆนะ ฉันเห็นแต่คนอื่นเขาใส่ มันสวยดี
ถ้างั้น เดี๋ยวลองเลยไหมคะ เดี๋ยวหนูช่วยใส่ให้
ลองได้ด้วยเหรอ
ได้สิคะ ดูเหมือนว่าคู่นี้จะเล็กไปนะคะ
ว่าแย่จัง
แต่ว่าในสต็อกมีของนะคะ เดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้ รบกวนรอสักครู่นะคะ
แม่หนูนี่ใจดีจริงๆนะ
มันเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวแพท นี่เธอจะไปไหน
ไปหยิบรองเท้าในสต็อกค่ะ
อย่าบอกนะว่าไปเอารองเท้ามาประเคนให้ไอ้แก่พิการนั่นน่ะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฉันบอกเธอแล้วไงว่าไม่ต้องไปเสียเวลากับไอ้แก่นั้น
แต่ว่า
ไม่ต้อง เธอเป็นเด็กใหม่เนี่ยจะหาของไม่เจอหรอก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาเอง
อะไรของเขาวะเนี่ย ผีเข้าผีออกหรือไง
อยากได้รองเท้านักใช่ไหมแก่ขาง่อย ได้เดี๋ยวฉันจัดให้เว้ย <laughs> น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยต้องเหมาะกับคู่นี้มากกว่านะ แก่ อ้าว นี่ มาก็ดีละ รีบเอาไอ้รองเท้าคู่นี้ไปให้แก่นั้นมันได้ละ
นี่มัน รองเท้าส้นหลุดนี่คะ แล้วจะเอาไปให้ลูกค้าได้ยังไง
นี่ อย่ามาเรื่องมากได้ไหมฮะให้มันรู้หน้าที่บ้างว่าหน้าที่ของเธอเนี่ยมันต้องทำอะไรเอาไปให้ไอ้แก่นั่นแล้วก็รีบไล่มันออกจากร้านได้แล้วไป
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางขายรองเท้าแบบนี้ให้ลูกค้าแน่นอน ฉันทำไม่ได้อะ
นี่ เธอจะไม่เชื่อฟังฉันใช่ไหมลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่แค่ฉันฟ้องคุณน้ำชาแค่ครั้งเดียวเนี่ยเธอก็โดนไล่ออกละ จะว่าไปแล้วเนี่ยแม่เธอก็ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอฮะต้องใช้เงินเยอะซะด้วยลองคิดดูนะถ้าแกตกงานเนี่ยจะหาเงินไปให้แม่ยังไงฮะ ไม่กลัวแม่ลำบากเหรอฮะเอาไป
โอ้ยอะไรกันแม่หนู
คือคุณป้าลองรองเท้าคู่นี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ คือหนูขอโทษค่ะ ผู้จัดการคะ เราอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ฉันสงสารคุณป้า ท่านอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อรองเท้าที่ตัวเองอยากได้เลยนะคะ
นี่ฉันว่าเธออย่างโง่ดีกว่านะรองเท้าคู่นั้นน่ะขายให้ไอ้แก่ๆมันไปซะมันจะได้จบๆเข้าใจไหมฮะคู่ตั้งหมื่นแบ่งคนละ5,000ก็ได้ไหม
คุณป้าอย่าลุกค่ะ คุณป้าเดินได้เหรอคะ
ใช่ ฉันเดินได้ ฉันไม่ได้พิการ และฉันก็รู้ด้วยว่ารองเท้าคู่เนี้ยส้นหลุด
นี่มัน รองเท้าส้นหลุดนี่คะ แล้วจะเอาไปขายให้ลูกค้าได้ยังไง
นี่อย่าเรื่องมากได้ไหมให้มันรู้ซะบ้างว่าหน้าที่ของเธอเนี่ยมันคืออะไร เอารองเท้าเนี่ยไปให้ไอ้แก่แล้วรีบไล่มันออกจากร้านได้แล้วไป
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางขายรองเท้าไม่ดีแบบนี้ให้ลูกค้าแน่นอน ฉันทำไม่ได้ค่ะ
ฉันขอบใจแม่หนูมากนะ ที่เป็นห่วงคนแก่ ส่วนนายคนนี้ฉันขอไล่ออก
<laughs> นี่ไอ้แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกวะฮะเจ้าของร้านก็ไม่ใช่นี่อย่ามามั่วเลยเจ้าของร้านเขายังสาวอยู่เลยไม่ได้แก่แบบแกซะหน่อย
ใช่ ฉันไม่ใช่เจ้าของร้าน แต่ฉันเป็นแม่เจ้าของร้าน เป็นไงล่ะ ใหญ่กว่าเจ้าของร้านซะอีก
<laughs> นี่ไอ้แก อย่ามาเพ้อเจ้อได้ปะฮะแพทลากตัวไอ้แก่นี่ออกไปซะไปเร็ว
คุณแม่เลือกรองเท้าได้หรือยังคะ
คุณน้ำชา
แม่เลือกได้แล้วลูก แต่มีคนที่เนี่ย ไม่อยากให้แม่ได้รองเท้า
ว่าไงคะคุณเดย์
ครับคือไอเด็กใหม่นี่มันต้อนรับไม่ดีครับคุณน้ำชา
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เหมือนกับที่ฉันเห็นในกล้องวงจรปิดที่เชื่อมกับมือถือของฉันนะสิ ในนี้ฉันเห็นหมดเลยล่ะ ว่าแม่ฉันโดนใครดูถูกบ้าง
คือคุณน้ำชาครับคือผมขอโทษครับคือผมไม่ได้ตั้งใจครับคือผมไม่รู้ว่าคุณป้าคนนี้ครับเป็นคุณแม่ของคุณน้ำชาครับถ้าผมรู้นะผมไปต้อนรับอย่างดีเลยครับ
นายควรจะต้อนรับคนทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเลือกต้อนรับใครก็ได้
เราจะลงโทษยังไงดีคะคุณแม่
ไล่ออกสถานเดียวและก็ลิฟค่าคอมด้วยนะ
ได้ค่ะคุณแม่
ไม่ได้นะคุณน้ำชาถ้าคุณน้ำชาไล่ผมออกผมก็ตกงานนะสิครับคือมันไม่มีใครทำหน้าที่แทนผมแล้วนะครับถ้าไล่ผมออกเนี่ยจะหาใครมาแทนล่ะครับ
ก็พนักงานใหม่คนนี้ไง เธอขึ้นมาแทนผู้จัดการคนเก่าได้เลยเพราะเธอนิสัยดีมีใจบริการดูแลลูกค้า
งั้นฉันจะยกค่าคอมทั้งหมดของเบย์ให้กับเธอด้วย
คือพวกคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายแรงงานนะครับ
จริงด้วย งั้นเอาใหม่เงินของเขาก็ให้เขาไปเถอะลูก แต่ ร้านเราจะไปแจ้งความ ว่านายคนนี้ยักยอกเงินและทรัพย์สินของร้าน แล้วเราก็ทำประกาศลงเพจของร้านเรา ว่าเราไล่นายคนนี้ออกเพราะอะไร ต่อไปน่ะเขาจะได้ไปหางานทำไม่ได้
โถ่ไม่เอาก็ได้ไว้เงินบ้าบอเนี่ยคอยดูนะฉันจะพังเข้าของร้านแกให้หมดเลย
เอาเลยฉันจะได้แจ้งตำรวจจับสักทีไงเพิ่มข้อหาอีกด้วยเลย
โอ้ย
คนดีๆอย่างเธอน่ะต้องได้รับการสนับสนุน ทำดีต่อไปนะแม่หนู
ค่ะ